สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับนัทนะครับ Channel Isuzu Truck for Sale นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับโชว์รูมของเราก็ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพเส้นใหญ่นะครับ ก่อนเข้าโคราช ก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางบายพาสขอนแก่นนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับสำเพ็งโคราชหาง่ายครับ ริมถนนใหญ่เลยนะครับผม วันนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังผมก็จะเป็นรถหกล้อ FRR สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ ต่อเป็นตู้แห้งนะครับ เป็นรถอะไรตู้แบบไหนมีอะไรเป็นพิเศษบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับผมครับ แล้วรถ FRR คันนี้นะครับ ก็เป็น รถที่มีช่วงความยาวชัสซี ต่อ ตัวถังนะครับได้ห้าเมตรหกสิบนะครับ ตู้ก็จะมีความยาวใช้งานอยู่ประมาณห้าเมตรครึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตู้แห้งนะครับ ลูกค้า ก็เห็นจาก สติกเกอร์ข้างรถก็น่าจะรู้นะครับ ลูกค้าก็เป็นร้านจำหน่ายไข่ไก่ไข่สดนะครับผม ก็ไปวิ่งขนส่งไข่ วันนี้ต่อมาจะเป็นตู้ประตูสามบานนะครับ ประตูบานแรกจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งเดียวกับคนขับ ส่วนอีกสองบานก็จะอยู่ด้านท้ายรถนะครับ เปิดออกซ้ายและขวา ส่วนด้านซ้ายไม่มีประตูนะครับ อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมประตูไปอยู่ด้านขวา เพราะว่าลูกค้าเนี่ยหน้างานก็ เวลาลงของแล้ว เขาสะดวกลงของฝั่งขวานะครับ อาจจะไม่ได้ลงแบบปกติที่เทียบฟุตบาทด้านซ้ายแล้วก็ลงฝั่งซ้ายนะครับ ประตูเลยไปอยู่ด้านขวา อันนี้ไม่ได้ใส่ประตูผิดฝั่งให้ลูกค้านะครับ รถสองร้อยสิบนี่ก็เหมาะกับการ วิ่งหลังถนนนะครับ พอลงเกียร์สุดท้ายแล้วเกียร์หกเนี่ยรถลอยตัวก็จะมีความประหยัดน้ำมัน อย่างมากนะครับ รอบเครื่อง ต่ำนะครับ เพราะว่าอัตราทดเฟืองท้ายจะเป็นในลักษณะเป็นเฟืองเร็วนะครับ เหมาะกับการวิ่งระยะทางไกลวิ่งทำเวลา นะครับเร่งทำเที่ยว นะครับ อันนี้ก็รถเสร็จมาแล้วก็ให้ร้านสติกเกอร์ มา ติดสติกเกอร์ให้นะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นการพ่นสีเนาะเป็นการติดสติกเกอร์นะครับ ก็ใช้สติกเกอร์ เกรดสูงเลยนะครับ สีเกรดสูงเลยจาก ประเทศญี่ปุ่น ก็จะมีความสดใส สวยงามเงางามนะครับ แล้วก็เด่นชัด แล้วก็ เวลาใช้งานตากแดด อะไรพวกนี้มันจะคงทนมันจะไม่ซีดเร็ว นะครับ ทีนี้ในตู้นะครับ มีอะไรที่ไม่เหมือนจากปกติบ้างเดี๋ยวผมจะเปิดตู้แล้วก็ถ่ายให้ชมข้างในกัน อันนี้เราเปิดตู้ออกมาแล้วนะครับ ก็เริ่มจากที่พื้นเลยนะครับ จะเป็นพื้นแบบพื้นลายนะครับพื้นลายตีนไก่เนาะกันลื่นนะครับ อันนี้ลูกค้าก็สั่งมาเป็นพื้นลายนะครับก็จะมีคุณสมบัติในการการการลื่นไถลนะฮะของสินค้า ได้ดีนะครับ ตัวพื้นก็จะมีราคาที่สูงกว่าถ้าเป็นเหล็กเรียบนะครับ ในส่วนของ ด้านข้างนะครับ อ่าก็จะมี เจาะรูนะครับแล้วก็เอาไว้สามารถที่จะดึงเชือก ยึดโยงสินค้าไม่ให้เคลื่อนย้ายหรือว่า ลื่นไถลขณะที่ รถวิ่ง นะครับ ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลย นะครับ ทั้งฝั่งด้านซ้ายและด้านขวา นะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับด้านหน้าอยู่สองตัวนะครับในส่วนของ หลังคา นะ ก็จะเป็นเหล็กลอนนะครับเป็นเหล็ก ปั๊มขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับ มีไฟส่องสว่างเพดานตู้สี่ดวงนะฮะก็ ไฟส่องสว่างเพียงพอ นะครับ ทีนี้มาดู อีกจุดหนึ่งครับ ที่บริเวณท้ายตู้เนาะด้านซ้ายด้านขวา เขามีรูอยู่นะครับก็เจาะรูระบายน้ำออกได้นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น เป็นวาล์วน้ำวาล์วก๊อกน้ำนะครับ อันนี้บางครั้งลูกค้าก็ไม่ได้ขนส่งไข่ไก่อย่างเดียว อาจจะเป็นเนื้อสัตว์เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ ลูกค้าสั่งให้เจาะรูด้านท้ายตู้นะครับอันนี้ไม่ได้เจาะผิดนะเพราะปกติ รูระบายน้ำเราส่วนมากจะไปอยู่หน้าตู้นะครับเพราะว่าด้านหน้าตู้มันจะ ระดับต่ำกว่าด้านท้ายตู้แล้วก็น้ำจะไหลลง นะครับไปที่ด้านหน้าแต่ว่าอย่างคันนี้นะฮะ ก็เป็นลักษณะการใช้งานเฉพาะของเขานะครับก็ลูกค้ารู้ว่าในสถานการณ์ที่เขาใช้งานจริงๆเขาไปขนส่งอะไรแล้วก็มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรตรงนี้เขาก็ แจ้งมาว่าให้เจาะรูระบายน้ำออกที่ท้ายตู้ด้านซ้ายด้านขวานะครับเราก็ทำให้นะครับตามที่ลูกค้าออเดอร์มานะครับเพราะว่า ลูกค้าย่อมรู้ดีที่สุดนะครับในการใช้งาน รถของเขาอะนะครับ ว่าใช้บรรทุกอะไรจะเกิดอะไรขึ้นน้ำจะไหลออกจุดไหน นะครับ ตรงนี้ก็ สามารถที่จะคุยรายละเอียดนะครับแล้วก็ทำรถออกมาให้ตรงตามสเปคที่ลูกค้าใช้งานจริงๆนะครับ เอาไปใช้งานแล้วก็ ไม่มีความผิดพลาดนะครับใช้งานได้ดีนะครับตามลักษณะงานของลูกค้า เดี๋ยวไปดูด้านหน้าตู้ครับผมเห็นจุดหนึ่งนะฮะที่ งานที่เขาต่อตู้ออกมาได้ดี พอสมควรนะครับ ตรงพัดลมระบายอากาศนะฮะด้านหน้าตู้จะมีสองตัว นะครับเขาก็ตี กล่องคุม นะครับพัดลมเพื่อเวลาฝนตกอะไรพวกนี้น้ำจะไม่เข้าไปในตู้นะครับแล้วก็ไม่เข้าไปที่พัดลมทำให้พัดลมช็อตพัดลมเสียได้ง่ายๆนะครับก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ว่า ออ พอเห็นเนื้องานออกมาแล้วมันดู สวยงามแล้วก็เก็บงานดีสมบูรณ์แบบดี นะครับ
มาดูด้านบนตู้นะครับ ที่บริเวณขอบของตู้ ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหน้าก็จะทำเป็นรางรองรับน้ำฝน นะครับเวลาฝนตกมาก็จะไหล นะฮะ ไหลมาที่รางน้ำแล้วก็ระบายออกทางด้านมุมทั้งสี่ของตู้ อันนี้ก็จะไม่ทำให้น้ำมัน ซึมเข้าไปในตู้ได้นะเออนี่ดีนะครับ หมวกหัวเก๋งการ เก็บขอบ ยางอะไรต่างๆก็เนียนครับ นี่ต้องชมเชยอู่นี้นะครับทำงานได้เรียบร้อยดีนะครับ
ครับและลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ รถหกล้อหรือรถสิบล้อนะครับในลักษณะต่อตัวถังเป็นตู้แห้งหรือตู้เปียกหรือตู้ที่ติดตั้งเครื่องทำความเย็นนะครับทุกชนิดนะครับก็ ติดต่อสอบถามรายละเอียดพร้อมทั้งราคาและเงื่อนไขเข้ามาได้นะครับ ที่ผมนะครับนัทนะครับที่ปรึกษาการขายนะฮะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ครับ วันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะฮะแล้วพบกันใหม่กับรถคันหน้านะฮะตัวถัง ในลักษณะต่างๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ